DITP Refresh Podcast ที่จะช่วยปรับมุมมองใหม่ ไขข้อข้องใจ ให้ผู้ส่งออกไทยก้าวไกลในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ Podcast DITP Refresh เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมปิติชัยรัตนนาคะหัวหน้ากลุ่มงานสินค้าเกษตรและอาหาร DITP ครับ วันนี้รับหน้าที่เป็น host ใน EP ที่ 29 นี้ครับ โดยวันนี้เรามี co-host ที่จะมาร่วมพูดคุยกับผมก็คือคุณยศชัยศาสตร์แสงจันทร์นะครับ หรือคุณยศนะครับ เป็นเจ้าที่ที่รับผิดชอบสินค้าปศุสัตว์และก็ระบบสมาชิกกลุ่มสินค้าเกษตรและอาหาร สวัสดีคุณยศครับ
สวัสดีครับพี่ซอนใน EP นี้เราสองคนมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการส่งออกไก่มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบถึงสถานการณ์ภาพรวมกันนะครับถ้าอย่างนั้นในเบื้องต้นอยากจะให้พี่ซอนเล่าถึงสถานการณ์การส่งออกให้ได้เห็นภาพกันสักนิดครับ
ครับก็ถ้าเป็นสถานการณ์การส่งออกสินค้าปศุสัตว์โดยเป็นสินค้าไก่เนี่ยในภาพรวมเนี่ยถ้าเอาเรื่องผลกระทบก่อนนะครับผลกระทบประเทศไทยในส่วนของผู้ส่งออกไทยเนี่ยก็ยังเจอปัญหาด้านการขาดแคลนแรงงานนะฮะแล้วก็เรื่องการมีการกักตัวแรงงานต่างชาตินะตามมาตรการป้องกันโควิด -19 แต่ตอนนี้ก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะครับก็จะมีการผ่อนคลายเป็นห่วงๆช่วงๆไปนะครับก็เริ่มเข้ามาหา ใบอนุญาตอะไรต่างๆเพื่อให้ตอบโจทย์กับจำนวนของแรงงานที่ต้องการในอุตสาหกรรมที่จะผลิตไก่นะครับอีกอันนึงคือเรื่องสำคัญครับเรื่องราคาต้นทุนวัตถุดิบอาหารเลี้ยงสัตว์ที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นจากอะไรก็คือมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็กากถั่วเหลืองนะครับส่งผลเนี่ยมันก็ทำให้กำลังการผลิตในประเทศลดลงนะครับอีกเรื่องนึงซึ่งเป็นปัญหาคลาสสิกเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงต้นปีนี้หลักๆก็คือเรื่อง ปัญหาค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นนะครับค่าระวางเรือค่าเครื่องบินค่าทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติกเนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากนะครับก็เป็นผลกระทบที่ทำให้ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นสินค้าอื่นๆแล้วก็สินค้าไก่นะครับผู้ประกอบสินค้าไก่ก็จะได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับนอกจากนี้ยังมีปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือสถานการณ์สงครามของรัสเซียยูเครนนะครับซึ่งมีผลกระทบเป็นวงกว้างทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นเรื่องของการส่งออกธัญพืชต่างๆครับที่เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะไก่ซึ่งต้องบริโภคอาหารที่เป็นธัญพืชค่อนข้างสูงนะครับส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ต้นทุนทุกอย่างนะครับพุ่งสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะต้นทุนอาหารเลี้ยงสัตว์นะครับ
จริงๆในสถานการณ์ส่งออกหรือที่จะไปต้องไปผูกกับสถานการณ์ของสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยจริงๆมันก็มีปัจจัยทั้งด้านลบอยู่แล้วนะครับเพราะสถานการณ์สงครามเนี่ยก็ต้องมีภาพลบอยู่แล้วแต่ในเดียวกันเนี่ยมันจะก่อให้เกิดด้านบวกบ้างนะครับยังมีด้านบวกให้เกิดขึ้นบ้างเอาผมไปที่ด้านลบก่อนแล้วกันนะครับแน่นอนพอมีสงครามสิ่งที่เกิดขึ้นคือมาตรการ sanction ของประเทศคู่สงครามแล้วก็ประเทศอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้มันเกิดขึ้นโดย automatic อยู่แล้วนะครับในส่วนของด้านบวกทีนี้ มันก่อให้เกิดด้านบวกอย่างไรก็คือพอมีมาตรการ sanction ส่งผลให้หลายประเทศเนี่ยก็ต้องยกเลิกการส่งออกอาหารชั่วคราวยกตัวอย่างเช่นใกล้บ้านเรือนเคียงเรานะครับประเทศมาเลเซียได้มีการยกเลิกการส่งออกไก่ชั่วคราวนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่าทำให้สิงคโปร์เองเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำเข้าไก่รายใหญ่ของมาเลเซียนะครับจำเป็นต้องหันมาสั่งซื้อไก่สดแช่เย็นแช่แข็งจากประเทศไทยเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องผลบวกที่ต่ออุตสาหกรรมไก่ของเรานะครับ
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยภาคเอกชนเองนะครับก็มีการประเมินสถานการณ์การส่งออกไก่ในปี 2565 นี้นะครับซึ่งก็เกิดจากการที่เราทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ DITP ได้จัดประชุมนะครับเรียกว่าเป็นการประชุมสถานการณ์และแนวทางการส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตรอาหารและเครื่องดื่มนะครับหรือเรียกย่อๆว่า COP ซึ่งเราเพิ่งมีจัดไปเมื่อวันที่
ครับ
1 กรกฎาคม 2565 ถือเป็นครั้งที่
อืม
4 ของปีนี้แล้วนะครับ เราทางเอกชนทางผู้ประกอบการสินค้าไก่เนี่ยก็ได้ประเมินว่าปริมาณการส่งออกมีแนวโน้มจะเติบโตขึ้นประมาณ1% นะครับ 1% นะครับโดยในแง่มูลค่าเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเงินบาทก็จะเติบโตขึ้นประมาณ12%นะครับเนื่องจากราคาต่อหน่วยของไก่เนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
ครับ ครับเวลาที่เราพูดถึงการส่งออกไก่ไปต่างประเทศนะครับคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเราได้ส่งออกไก่ประเภทไหนบ้างส่งไปเป็นตัวตัวหรือมีการแปรรูปรวมถึงแต่งผลิตสินค้าเนื้อไก่ที่สำคัญของประเทศไทยอยู่ในจังหวัดไหนบ้างตรงนี้อยากให้พี่ซอนช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบหน่อยครับ
อืม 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 โอเคนะครับจริงๆข้อมูลเกี่ยวกับไก่ นะครับการผลิตเนี่ยในประเทศเราเนี่ยก็ขออนุญาตใช้ข้อมูลของปี 2564ทั้งปีละกันนะครับตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทางกลุ่มวิจัยสถิติการปศุสัตว์แล้วก็สำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ของกรมปศุสัตว์ด้วยที่ให้เราได้ใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับมาถึงการผลิตครับถ้าเป็นปริมาณนะครับปริมาณการผลิตไก่เนื้อปี
ครับ
2564 เนี่ยจะประมาณ 1,754 ล้านตัวนะครับ
ครับ
ซึ่งในล้านตัวนี้สามารถออกมาเป็นผลผลิตได้ประมาณ 3.104 ล้านตัน
ครับอืม
นะครับ โดยที่เรามีโรงฆ่าไก่เนื้อนะครับทั้งประเทศเนี่ยประมาณ 565 โรงนะครับ
อืม
กำลังการผลิตก็ประมาณ 4,30,000 ตัวต่อวันนะครับ
อืม
ก็จะเป็นค่อนข้างเยอะนะครับในขณะเดียวกันที่เรามีโรงฆ่าสัตว์ปีกเพื่อการส่งออกเนี่ยประมาณ
ครับ
34 แห่งนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับก็มีกำลังการผลิตประมาณ 3.77 ล้านตัวต่อวันนะครับ
ครับอืม
ในส่วนของโรงงานแปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์จากไก่นะครับเรามีทั้งหมด 69 โรงนะครับกำลังการผลิตก็ประมาณ 665,000 ตันต่อปีนะครับ
อืมครับ
เมื่อกี้ทางคุณยศบอกว่าเอ๊ะและแหล่งผลิตไก่เนื้อเราในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างนะครับก็ถ้าไก่เนื้อที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่ภาคกลางของเรานะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับก็ประมาณเกือบๆ
อืม อืม
20% เลยนะครับ
ครับ
19.7 นะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นที่กาญจนบุรีเยื้องไปทางตะวันตกนิดนึงครับประมาณ10%นะครับมาที่ภาคตะวันออกครับก็ที่จังหวัดชลบุรีร้อยละ 8.35 แล้วก็มาที่ภาคอีสานนะครับนครราชสีมาประมาณร้อยละ 8.87 นะครับแล้วก็ไปที่จังหวัดสระบุรีใกล้ๆกับโคราชเรานะครับนครราชสีมาก็ประมาณร้อยละ 6.23 นะครับอันนี้เป็นข้อมูลการผลิตของปี 2564 ทั้งปีนะครับในส่วนของโครงสร้างสินค้าส่งออกเนี่ยในปี
อืมครับ
2564 เนี่ยถ้าเกิดเราประมาณการแล้วเนี่ยไก่แปรรูปที่เราส่งออกเนี่ยจะตีเป็นสัดส่วนประมาณ 71.89% ก็คือเกือบ 72% นะครับส่วนไก่สดแช่เย็นแช่แข็งก็จะเป็นที่เหลือก็คือประมาณ
อืม
28% นะครับ
ครับคุณผู้ฟังก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าเราได้ส่งออกไก่แบ่งออกเป็นหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นไก่สดแช่เย็นแช่แข็งหรือไก่แปรรูปต่างๆทีนี้เรามาดูกันว่าตลาดส่งออกไก่ที่สำคัญของไทยเราอยู่ที่ประเทศไหนบ้างครับพี่ซอน
ครับผมเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการผลิตนะครับตอนนี้ก็มาพูดถึงตลาดส่งออกบ้างแต่นี้ตลาดส่งออกเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเลขเนี่ยทางกรมเองก็มีส่วนในการที่จะทำแฟกต์ชีตอะไรต่างๆด้วยก็จะขอใช้ตัวเลขค่อนข้างเป็นปัจจุบันนิดนึงคือใช้ของปี
ใช่ครับ อืม อืม ครับ
2565 เลยโดยที่จะเป็น 6 เดือนแรกนะครับช่วงมกราถึงมิถุนา
อืม
2565 นะครับโดยที่ตลาดหลักที่เรียงลำดับตามมูลค่าส่งออกเลยตลาดแรกเลยนะครับอันดับหนึ่งก็คือญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเป็นตลาดส่งออกสินค้าไก่ของเราที่ใหญ่ที่สุดนะครับมูลค่าการส่งออกไก่รวมประมาณ 928.68 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับถ้าตีเป็นเงินบาทเนี่ยก็รวม 30,800 ล้านบาทเลยนะครับซึ่งในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยก็โตขึ้นประมาณร้อยละ 1.25 นะครับคิดเป็นสัดส่วนประมาณ
ครับ
49.32% จริงๆเกือบ
อืม
50% เลยนะของมูลค่าการส่งออกไก่ทั้งหมดนะครับ
ครับ
โดยในญี่ปุ่นเนี่ยแบ่งเป็นไก่แปรรูปเนี่ยประมาณ 727.6 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ประมาณ 0.19% นะครับแต่เป็นไก่สดแช่เย็นแช่แข็งประมาณ 201.08 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็เติบโตขึ้นประมาณ 5.26% นะครับ
ครับ
เมื่อเทียบกันกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาก็คือ 6 เดือนของปี 2564 นะครับ
อืม
สถานการณ์ปัจจุบันครับเท่าที่ทราบเนี่ยทางค่าเงินเยนของญี่ปุ่นเนี่ยก็อ่อนค่าลงนะครับทำให้คนญี่ปุ่นเองเนี่ยต้องจ่ายสินค้าในราคาที่แพงขึ้นนะครับการซื้อสินค้านำเข้าก็อาจจะต้องมีการพิจารณามากขึ้นนะครับและมีแนวโน้มที่จะต้องประหยัดมากขึ้นนะครับประกอบกับสถานการณ์ตอนนี้เรื่องโควิดเขาก็ยังไม่ได้ดีขึ้น
ครับ อืม ครับ
100% นะครับ
อืม
ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยนิดนึงนะครับผลกระทบที่ทำให้สินค้าไก่ก็ต้องถีบตัวขึ้นหน่อยนะครับกับผู้ประกอบการส่งออกไทยนะครับอันดับ2นะครับก็คือสหราชอาณาจักรนะครับเป็นตลาดอันดับ2ที่มีมูลค่าการส่งออกไก่โดยรวมเนี่ยประมาณ
ครับอืม
337.19 ล้านเหรียญสหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 11,000 ล้านบาทนะครับตลาดนี้บวกประมาณ 28.25% นะครับถ้าคิดเป็นสัดส่วนของมูลค่าการส่งออกไก่ไทยก็จะประมาณ 17.91% นะครับก็แบ่งเป็นไก่แปรรูปนะครับประมาณ
อืม
11,000 ล้านบาทนะครับแบ่งเป็นไก่สดแช่เย็นแช่แข็งประมาณอีกประมาณ88ล้านบาทอาจจะไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกับไก่แปรรูปแล้วนะครับส่วนอันดับ3ครับตลาดจีนนะครับตลาดจีนถือเป็นตลาดส่งออกใหญ่เป็นอันดับ3ของไทยนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะว่าประเทศจีนเองก็เป็นประเทศผู้ผลิตไก่เหมือนกันนะครับเขาเป็นประเทศที่ผลิตไก่เขาเรียกว่าเยอะมากนะครับในส่วนการส่งออกนะครับเราส่งออกไปประมาณ
อืม ครับ
3,972 ล้านบาทก็เกือบ 4,000 ล้านนะครับเติบโตขึ้นประมาณโทษทีครับทางส่วนของจีนเนี่ยเราเติบโตลดลงนะครับก็ลดไปประมาณเกือบ
อืม
30% นะครับถ้าคิดเป็นสัดส่วนที่เราส่งออกไปก็ 6.34% ของมูลค่าการส่งออกไก่ไทยนะครับโดยแบ่งเป็นไก่แปรรูปเนี่ยประมาณ13ล้านบาทนะครับแบ่งเป็นไก่สดแช่เย็นแช่แข็งประมาณเกือบ
อืม
4,000 ล้านบาทนะครับถ้าเทียบกับช่วงเวลาของปีที่ผ่านมานะครับส่วนหนึ่งที่ สินค้าไก่ในตลาดจีนเนี่ยอาจจะมีตัวเลขที่ลดลงนะครับก็อาจจะมีหลายปัจจัยนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
zero COVID ส่วนหนึ่งนะครับการขนส่งนะครับที่ค่อนข้างมีราคาที่สูงขึ้นการปิดด่านต่างๆนะครับความต้องการการบริโภคในประเทศจีนก็อาจจะมีสูงขึ้นนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของโรงงานที่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเข้าประเทศจีนนะครับเขาคงยังไม่ได้มีหน่วยงานที่สามารถมาตรวจเพิ่มให้กับประเทศไทยได้เนื่องจากการติดข้อจำกัดของการเดินทางระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ก็ยังทุกวันนี้ก็ยังณเวลาเนี้ยที่เราอัดพอดแคสต์อยู่เนี่ยที่กำลังให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้เนี่ยเข้าใจว่าทางจีนก็ยังมีปัญหาเรื่องการเดินทางเข้าออกอยู่นะครับยังไม่สามารถเดินได้ออกโดยเสรีอย่างนั้น
ครับ ครับ อืม ครับ
อย่างโดยปกตินะครับก็อาจจะมีสักประมาณ 30 ปัจจัยเนี่ยครับที่อาจจะมีส่งผลให้การส่งออกไก่ไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มากเท่าที่ควรนะครับ
อืม
อีกอันนึงก็คืออย่าลืมว่าประเทศจีนเองก็เป็นผู้ผลิตไก่เองอยู่แล้วนะครับแต่เขาอาจจะ
ครับ
ต้องการนำเข้าบางส่วนเพิ่มตลาดซาอุก็ถือเป็นณตอนนี้เราต้องบอกถือเป็นตลาดใหม่นะครับเขาเพิ่งเปิดประเทศกับเรานะครับหลังจากที่ปิดมานานนะครับแล้วก็เราจะมีคณะเดินทางไปโดยนำโดยท่านรองนายกจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไปนะครับในการที่จะไปพบปะกับทางภาคเอกชนของเขาทางท่านรองนายกจุรินทร์ก็จะพบกับภาครัฐนะครับอะไรที่เป็นข้อจำกัดหรืออะไรที่เป็นข้อที่เราอยากจะให้ส่งเสริมเนี่ยก็ใส่อยู่ในวาระของท่านรองนายกอยู่แล้วนะครับในส่วนของภาคเอกชนที่ไปเข้าใจว่าไปกันเกือบมากกว่าร้อยชีวิตร้อยกว่าชีวิตครับก็ตีเป็นบริษัทได้จะประมาณเกือบ100บริษัทนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม อืม
ก็ไปก็หลากหลายแบ่งเป็นสินค้าเกษตรอาหารเนี่ยก็ประมาณสักเกือบ60บริษัทนะครับก็ไปกันแน่นอนครับผู้ประกอบการทุกคนที่ไปที่ทาง DIT นำพาไปก็อาจจะไปดูโอกาสนะครับไปพูดคุยกับทางผู้นำเข้าเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางสภาหอการค้าของทั้งที่กรุงริยาดและที่เมืองเจดด้านะครับซึ่งเป็น 2เมืองหลักที่เราจะไปจัดกิจกรรม
ครับ อืม ครับ อืม
Business Matching พบปะพูดคุยกับเขานะครับในส่วนของสินค้าไก่เองนะครับเดี๋ยวอาจจะคุณยศอาจจะเล่าสักนิดหนึ่งว่าที่มาที่ไปของการขออนุญาตเนี่ยแล้วตอนนี้สถานการณ์มันไปถึงไหนแล้วครับผม
อืม ครับพูดถึงสถานการณ์ซาอุนะครับแต่เดิมเราไม่สามารถส่งออกไก่ไปที่ซาอุได้นะครับแต่ว่าเมื่อปีที่ผ่านมาทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับแล้วก็หน่วยงานของพาณิชย์นะครับได้ประสานกับทางกรมปศุสัตว์ของไทย
อ่าฮะ
นะครับเพื่อให้ ให้สร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็ตรวจสอบโรงงานให้แก่ผู้ประกอบการส่งออกไก่ของไทยรวมถึงมีการประสานไปยังหน่วยงานของกระทรวงการต่างประเทศนะครับเพื่อ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ดำเนินเรื่องนะครับยื่นไปที่หน่วยงานของซาอุที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น
ฮะ
SFDA นะครับหรือถ้าเทียบกับของไทยก็คือเป็นเหมือนเป็นเสมือนเป็นอย.ของทางซาอุแล้วก็
ครับครับ อ่าฮะ
นอกจากนี้ก็จะมีหน่วยงานซาโซครับที่เขาดูเรื่องมาตรฐานเกี่ยวกับสินค้านะครับถ้าเทียบของไทยก็จะคล้ายๆกับมก.นะครับ
ครับ มกช ใช่ไหม
มกช
อ่าฮะโอเคจริงๆมันเป็นการทำงานร่วมกันแหละนะครับกรมเองก็ไม่ได้เป็นหน่วยงานที่เป็นด้านเทคนิคของนี่อยู่แล้วนะครับแต่เป็นหน่วยงานที่สามารถประสานส่งเสริมได้ก็เราต้องทำงานร่วมกับทางหน่วยงานที่เขาเป็นเหมือน
ครับ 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 ประสาน
ดูแลคลัสเตอร์ตรงนี้ก็ได้กรมปศุสัตว์เอง
ครับ
อะไรต่างๆนะครับภาคเอกชนเองต่างๆที่เขามีข้อมูลอะไรต่างๆก็ทำงานร่วมกันแล้วก็เอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยประสานไปทางกระทรวงการต่างประเทศ
อืม ใช่ ครับ
สำนักงานพาณิชย์ในต่างประเทศของเราที่เมืองเจด้านะครับแล้วก็ให้ประสานนัดหมายทางนู้นให้มีการ
อืม
รีวิวกันนะครับนู่นนี่
ใช่ครับ
พิจารณากันต่างๆแล้วก็จากนั้นเขาจะส่งบุคลากรที
เชี่ยวชาญ
่เชี่ยวชาญนะครับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเขาเนี่ยมาตรวจนะครับมาตรวจซึ่งสิ่งเหล่านี้เราทำมาตั้งแต่ก่อนครบเปิดประเทศกันอีกนะครับก็ทำมาตั้งแต่เข้าใจว่าปีที่แล้วปีกว่ากับ2ปีแล้วในช่วงโควิดก็อาจจะติดขัดเรื่องปัญหาการเดินทางนิดนึงแต่ก็มีการประสานกันตลอดจนล่าสุดสถานการณ์เป็นไงครับคุณยศ
ครับ ตรวจโรงงาน ครับ อืม สถานการณ์ล่าสุดก็มีการเปิดนะครับให้โรงงานของไทยสามารถส่งออกไปที่ซาอุได้ครับ
อือฮึ อือฮึ
ปัจจุบันก็มีบางบริษัทเอกชนที่มีการเปิดตู้นะครับ
โอเค
ครับสำหรับที่พี่ซอนพูดถึงนะครับเรื่องการอนุญาตของซาอุครับโรงงานที่ส่งออกไก่นะครับของผู้ส่งออกไทยไปที่ซาอุปัจจุบันครับทางหน่วยงาน SFDA ครับหรืออย.ของซาอุครับมีการอนุญาตนะครับขึ้นรายชื่อให้โรงงานในประเทศไทยทั้งหมด11โรงงานนะครับตั้งแต่วันที่13มีนาคมปี2565เป็นต้นไปนะครับก็คือประมาณต้นปีนี้เนี่ยครับเพิ่งอนุญาต ก็จะมีโรงงานทั้งในจังหวัดกรุงเทพนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับสมุทรปราการนะครับสระบุรีนะครับ
ก็หลายโรงงานอยู่นะครับก็หวังว่าจะทำให้ไก่เองมีตลาดใหม่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะตลาดซาอุดีอาระเบียแล้วอาจจะเป็น
อืม
springboard ไปถึงประเทศใกล้เคียงด้วยนะครับก็หวังว่าผู้ประกอบการส่งออกไก่นะครับก็จะสามารถผลิตไก่ที่มีคุณภาพนะครับส่งออกไปยังทั่วโลกได้มากขึ้นนะครับในส่วนของกรมเองนะครับก็ได้มีการสนับสนุนนะครับเรามีการประชุมกับทางผู้ประกอบการส่งออกทางสมาคมของสมาชิกทุกท่านเนี่ยเป็นประจำนะครับทุกๆเดือน2 เดือนนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม COP
COP ถูกต้องนะครับก็มาอัปเดตสถานการณ์กันตลอดว่าเราจะเข้าไปมีกิจกรรมส่งเสริมได้อย่างไรนะครับในตลาดที่เป็นตลาดเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเมืองหลักเมืองรองอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะทำรวมกันในแง่ของสินค้าอาหารและเครื่องดื่มนะแน่นอนก็ต้องมีเรื่องของไก่แปรรูปไก่อะไรต่างๆไปด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
อะไรก็ตามที่ทางกรมเอง DITP เองสามารถส่งเสริมให้วงการสามารถเร่งหรือส่งออกตัวสินค้าไปในตลาดเป้าหมายได้เราก็ยินดีจะทำนะครับ
อืมครับถึงตอนนี้ผู้ประกอบการที่กำลังมองหาตลาดหรือประสบกับปัญหาในการส่งออก ตลาดที่มีคู่ค้าอยู่ก็อย่าลืมว่าเรายังมีทูตพาณิชย์ประจำสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศหรือสคตที่กระจายอยู่ทั่วโลกที่จะคอยเป็นเสมือนพี่เลี้ยงให้คำแนะนำปรึกษาและแก้ปัญหาให้กับท่านนะครับ
วันนี้ก็เป็น EP สั้นๆนะครับไม่ได้ยาวมากก็เป็นสถานการณ์การส่งออกไก่ของประเทศไทยแล้วก็ที่มาที่ไปนะครับไม่ว่าภาคการผลิตเองนะครับเรื่องการส่งออกตลาดหลักอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เข้าใจว่าในอนาคตเนี่ยสินค้าไก่ก็เป็นอีกสินค้าฮีโร่ตัวหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่จะนำพามูลค่าการส่งออกให้กับประเทศนะครับในส่วนของภาครัฐเองนะครับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ครับ อืม
DITP ก็ยินดีพร้อมช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ประกอบการเองตัวอุตสาหกรรมเองนะครับตัวสินค้าอะไรต่างๆนะครับเราก็มีโครงการกิจกรรมต่างๆในการช่วย
ครับ
พัฒนาส่งเสริมต่างๆขณะเดียวกันเราก็ทำงานใกล้ชิดกับทางภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมหรือผู้ประกอบการต่างๆนะครับที่จะช่วยกันนะครับเร่งผลักดันแล้วก็เดินไปด้วยการบูรณาการร่วมกันที่จะทำให้อุตสาหกรรมไก่ของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปนะครับแล้วก็ยังเป็น
ครับ ครับ
Product Hero ของประเทศไทยต่อไป
ครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าข้อมูลต่างๆจากการสนทนาของเราในวันนี้ครับจะช่วยให้ผู้ส่งออกและผู้ประกอบการไทยหลายท่านได้สามารถวางแผนการผลิตแล้วก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่พร้อมจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
อือฮึ
สำหรับใน EP หน้าครับเรายังมีเรื่องราวในกลุ่มปศุสัตว์มาฝากกันอีกนะครับนั่นก็คือการส่งออกสุกรไปยังต่างประเทศนะครับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับธุรกิจนี้ห้ามพลาดเลยนะครับถ้าคุณผู้ฟังต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของกรมได้นะครับก็คือ ditp.go.th นะครับหรือโทรสอบถามที่สายด่วน1169ก็ได้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ที่สามารถตอบคำถามแล้วก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจแก่ทุกท่านได้ครับก่อนจากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่ซอนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมการค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.ditp.go.th หรือสายด่วน 1169